ครับสวัสดีครับผมชื่อมอสนะครับผมเป็นโรคพิการเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับผมตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปทำงานที่วิภาวดีสามสิบสองครับโดยการเดินทางสำหรับวันนี้นะครับเราจะใช้การขนส่งมวลชนนะฮะว่าจะเอื้ออำนวยสำหรับคนพิการมากน้อยขนาดไหนนะครับ ได้ไหมครับรถเข็น ไม่เป็นไรครับ ที่รถเข็นสามารถขึ้นได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ รถเข็นสามารถขึ้นได้ไหมครับขึ้นตรงประตูนู้นได้ไหมครับประตูนู้นนะครับ ช่วยจับตรงนี้ข้างนะครับ วีลแชร์สามารถขึ้นรถตู้ได้ไหมครับผม
ต้องถามคนขับครับ
ไปได้นะครับ ไปได้ สามารถเอารถเข็นเนี่ยครับเก็บไว้ด้านหลังได้หรือเปล่าครับ
มันมันไม่ได้เลยครับเออ
ไม่ได้เลยใช่ไหมครับครับถ้าขึ้นรถตู้อย่างนี้มันขึ้นลำบาก คนพิการนะครับเขาสามารถจะโดยสารกับวินมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ
เออแบบแบบนี้เหรอ
อ่าอ่า
ได้แต่ว่ารถเราไปไม่ได้
โทษครับมีคันไหนไปวิภาวดีสามสองไหมครับ วิภาวดีสามสองครับ มาได้ไหมเอ่ย
ไปไปได้พี่ นี่ มาตรงนี้อันนี้ถึงตรงไหน
ได้ไหมครับ ที่กลับมาตรงนี้กลับตรงนี้กลับตรงนี้ครับ
นี่เหรอ
ครับผม
โอเคนะครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ได้นะ
ได้ครับ ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับก็เริ่มจาก แปดโมงนะครับผมโดยทั่วไปก็คือคนพิการเนี่ยสามารถช่วยเหลือตนเองได้อยู่แล้วนะครับผมแต่แค่ขาดสิ่งอำนวยความสะดวกครับสำหรับคนพิการนะครับมันก็เลยทำให้เหมือนเป็นว่าคนพิการเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับผมผมก็อยากให้ให้ช่วยเหลือสิ่งอำนวยความสะดวกดีกว่าครับ